อัสสลามุอะลัยกุม
Hello.
โอไฮโอโกไซมัส
ที่นี่คือโรงเรียนอัตตัรกียะห์อิสลามียะห์ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าโครงการนักเรียนแลกเปลี่ยนคืออะไร โครงการนักเรียนแลกเปลี่ยนเป็นโครงการที่ให้เด็กนักเรียนเนี่ยได้ไปเรียนรู้และได้ใช้ชีวิตในต่างประเทศในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เพื่อให้นักเรียนที่ไปแลกเปลี่ยนเนี่ยได้เรียนรู้และสัมผัสวัฒนธรรม เช่น อาหารการกิน ภาษาต่างประเทศ หรือการใช้ชีวิตในสังคมที่แตกต่างออกไป
แล้วนักเรียนแลกเปลี่ยนมันดียังไงนะหรอ ถ้าหากน้องๆสนใจเกี่ยวกับนักเรียนแลกเปลี่ยน น้องๆสามารถรับชมและรับฟังคลิปสัมภาษณ์ต่อจากนี้ได้เลยค่ะ แล้วน้องๆจะได้รู้ว่านักเรียนแลกเปลี่ยนมันดียังไง
Hello everyone. My name is Fudaimatunur Jelo. I am exchange student to UK Generation 2. ตอนแรกก็ไม่ได้คิดจะลงสมัครนักเรียนแลกเปลี่ยนที่จะไปอังกฤษตั้งแต่แรก ก็เลยลงสมัครของญี่ปุ่นก่อน แต่มันไม่ทันก็เลยเห็นว่าโรงเรียนอัตตาน่ะมีเปิดสมัครนักเรียนแลกเปลี่ยนไปอังกฤษก็เลยลงค่ะโดยส่วนตัวแล้วคิดว่ามีพื้นฐานภาษาอังกฤษพร้อมก็เลยสมัครค่ะ เพื่อหาโอกาสต่างๆ ที่มันกว้างกว่านี้ ก็อย่างหลักๆก็คือได้พูดภาษาอังกฤษที่มันคล่องกว่าเดิม แล้วก็ความมั่นใจในตัวเองในการสนทนาภาษาอังกฤษ แล้วก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียนที่เป็นด้านภาษาเพิ่มขึ้นค่ะจริงๆมันก็จะบอกค่าประมาณแบบเป๊ะๆไม่ได้เพราะว่าค่าของเขาก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดตอนที่ไปจริง ๆ มันจะรวมกับค่าวีซ่าก็ประมาณหลักหมื่นกว่าบาท แล้วก็เกี่ยวกับค่า pocket money อีกก็รวมๆแล้วก็หลายหมื่นเหมือนกัน อย่างแรกก็คือด้านภาษา เพราะว่าส่วนตัวแล้วอ่ะรู้ระดับภาษาของตัวเอง ซึ่งภาษาของตัวเองเนี่ยระดับ based on ที่มันพอจะสนทนาได้ เอาตัวรอดได้แต่ไม่ได้ถึงขั้น advanced แต่สิ่งที่มันดีที่สุดก็คือการที่พวกเขาอ่ะช่วยเราในด้านการแบบการพูดอะไรแบบนี้ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับคนที่จะหาโอกาสไปแลกเปลี่ยนหรือมีความฝันที่แบบว่าอยากลองไปเรียนต่างประเทศก็สามารถที่จะสมัครลงของโรงเรียนอัตตันก่อนก็ได้ เพื่อที่เผื่อว่าจะลงของอันอื่นเหมือนพวกองค์กรใหญ่ๆ เช่น AFS อันนี้ก็ลงได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดไม่มั่นใจเกี่ยวกับองค์กรนั้นก็สามารถเข้าอันนี้ก่อนก็ได้ค่ะ เผื่อเป็นเหมือนกับว่าลองก่อนก็ได้ Come to be exchange student together. Bye.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Balkis Masiri. ไปแลกเปลี่ยนประเทศอินโดนีเซียนะคะ จริงๆเราไม่ได้เป็นคนเลือกแต่ว่าคือมีแผนว่าจะไปเรียนภาษาตอนจบช่วงจบม.6 อยู่แล้วแต่ว่าคือโครงการนี้มันมาก่อนแม่ก็เลยว่าให้แนะนำให้ไปก่อนแบบไปดูก่อนว่ามันเป็นยังไงก่อนที่เราจะได้แบบไปยาวจริงๆ สิ่งที่กังวลจริงๆแล้วก็คือทุกคนที่ได้ไปต่างประเทศอะคือมันแน่นอนอยู่แล้วว่าเราจะกังวลเรื่องว่าแบบเราจะพูดกับเขาแบบรู้เรื่องหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วคือเราไปจริงๆมันก็ไปตามสถานการณ์เลยคือพูดไม่ได้ก็ต้องพูดให้ได้ถ้าไม่ได้ก็ต้อง translate ค่าใช้จ่ายของ โครงการนี้มัน2อาทิตย์ใช่ไหม 7,700 บาทแต่ว่าไม่รวมค่าตั๋วถ้าค่าตั๋ว ไปกลับประมาณ 2,000 ถ้ากินก็อยู่ในคือเราเอาไปอ่ะประมาณ1 ล้านรูเปียประมาณ 3,000 จริงๆคือใน 7,700 อ่ะคือมันรวมค่ากินอาหารทุกมื้อแล้วไปทั้งเที่ยวทั้งกินทั้งอยู่แต่ว่าคือถ้าสมมติว่าจะซื้อของฝากหรือว่าช้อปปิ้งอะไรเนี้ยก็เอาส่วนต่างไป ประสบการณ์คือได้เยอะมากนะจริงจริงๆคือไปก็ไม่คิดว่าแบบจะได้แบบคือไปปุ๊บเขาต้อนรับอย่างดีคือไปปุ๊บ feel แบบดาราเลยคือ วันสุดท้ายอ่ะตอนที่อำลาเสร็จใช่ไหมแล้วก็ลงมาลงข้างล่างอาคารอ่ะแล้วเขาก็มาขอถ่ายรูปจนแบบ teacher อ่ะต้องลาก ออกไปอ่ะ แบบนั้นเลย Selamat dalam jumlah banyak.
おはようございます。私の名前はイプティサムです。イプティサム呼んでください。ก็มาจากชั้นม.6/14 เกตโรงเรียนอัตตัรกียะห์อิสลามียะห์ก็เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนประเทศญี่ปุ่นค่ะ เพราะว่าประเทศญี่ปุ่นก็ โดดเด่นเรื่องวัฒนธรรม ภาษาแล้วก็ เทคโนโลยีสถานที่ท่องเที่ยวโดดเด่นมาก เราก็เลยแบบอยากไปสัมผัส เพราะว่าเราเห็นในTikTok ใน Instagram เยอะมาก เรารู้สึกแบบอยากไป เพราะว่า มันเป็นประเทศที่แบบเรารู้สึกว่ามันว้าวมาก ก็กังวลเรื่องภาษาแล้วก็ เรื่องที่โรงเรียนที่ญี่ปุ่นว่าแบบจะเข้ากับเพื่อนได้ไหม เราจะเข้ากับวัฒนธรรมของเขาได้ไหม ใช่ ประมาณถ้าคิดรวมๆก็ประมาณ 50,000 กว่าๆค่าส่วนใหญ่ก็ค่าเครื่องบิน ค่า กินค่าใช้ จริงๆอ่ะค่ากินค่าใช้ก็ไม่ได้หมดเยอะเท่าไหร่ เพราะว่า โรงเรียนเตรียมมาให้อยู่แล้ว ที่ได้จริงๆก็คือภาษาแล้วก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมของเขา แล้วก็คนญี่ปุ่นอ่ะเป็นคนที่ ตรงต่อเวลามากเราก็เลยได้เรื่องนี้ไปด้วย ใช่เป็นระเบียบ ก็น้องๆที่สนใจนะก็อยากแนะนำมากๆ เพราะว่าเราได้ประสบการณ์หลายอย่างมาก ได้แบบเยอะมากคุ้มมาก ใช่それではまた。
นี่แหละค่ะประสบการณ์ของนักเรียนแลกเปลี่ยนที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้รับแรงบันดาลใจและมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับนักเรียนแลกเปลี่ยนนะคะ อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะคะ